รถเกี่ยวข้าวนี่ล้างแล้วนะคะ ตอนนี้ ก็คือหน้านาใกล้จะสิ้นสุดแล้วนะคะ แล้วก็ทำนาปรังโตนะคะ บางที่นะคะ ตอนนี้กำลัง จะไป เอ่องานศพนะคะของแม่ชีนะคะ ที่วัดเจดีย์นะคะ อันนี้คือทางไปงานนะคะ โอ้โห โอ้โอ้โอ้ ชนบทบ้านเรานะคะทุกคน นี่ก็เฮ็ด นาสวนผสมนะคะ ทำนาปรังบางส่วน นี่แหละอาชีพบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย ตรงนี้เป็นอหย่างเนาะค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวจอดดูก่อน ป้า ว้า ผู้ใดเนาะตามหลังมาบัดนี้ เดี๋ยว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 
ไปไปไปพร้อมกันไป
ฮะ ป้าเขากำลังไปถ่ายคลิปอยู่ ไปไป โอ้ยสุด ฮะ ว้าวตรงนี้คือบรรยากาศแบบ อืมพอท่ามากเลยอ่ะ <laughs> ดูนะคะโอ้เป็นธรรมชาติหลาย ดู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  นี่ มีคนนำหน้าเราไปก่อน ตกใจเด็กมึงสาวทางใดคนคนไปงานศพนี้นะคะ ดู ตามหลังเรามานะคะ ส่วนมาดามเมืองโพนี่ เนี่ยมีคนนำหน้า วัดอยู่ไม่ไกลนะคะ แดดฮ้อนแต่ว่าออกหนาวๆซะหน่อยนะคะ นึกว่าผู้ใดผู้ใหญ่ไม่ใหญ่นี่เองบอกโอ้ฝุ่นตลบปุ๊บ ใกล้จะถึงแล้วนะคะ นี่ถึงแล้วนะคะ วัดเจดีย์นะคะ คนหลายเนาะเอาขอทางใด ขอทางข้างหลังข้างหน้าคุณบอก
ไม่ให้เข้าข้างหน้า
หลังก็ได้ ตรงนั้นก็ได้
ไม่ให้เข้าข้างหน้าคุณน่ะรถจอดข้างหน้าคุณน่ะไม่ค่อยเข้าเพื่อนนี่ล่ะ
ว่า ว่า
มีเนาะค่ะ
ทางนี้บ่มีบ่
อันนี้
ไปไป
แม่
ทางไหน
บอกข่อยคือเห็นอยู่หันอยู่
ฮะ
ว่ามันสิเอิ้นอยู่เพิ่นเพิ่นบ่ไป
ไปกัน แวะหายป่วยก่อนก็เลยว่าทักกันไปอยู่
จับอยู่หัน
นี่มีแต่ทีมงานมาดามเมืองโพธิ์หมดเลยนะคะ เมื่อกี้แวะไปที่วัดนะคะ แล้วก็มานี่ต่อ โอ้ ทางใดก็ คนเยอะน่าดู พอเริ่มฮ้อนแล้วอีพ่ออีแม่ จอดตรงไหน ตรงนี้ก็ได้มั้งข้างนอกนี่ จอดตรงไหนก็ได้เฮามอเตอร์ไซค์ จอดรถไม่เป็นระเบียบมันก็แบบ เวลาจะเข้าออกมันลำบากนะ รถเฮาเวลามันเข้าออกมันยากเพราะว่ารถมันคันใหญ่จังหน่อย
ทางนั้นกับขวางทางเด็ก ขวางทางนี้
จอดนี่เนาะ โอเค
เออ เรากลัวมาที่มันจังหม
จอดรถไว้เรียบร้อยนะคะ โอ้ สวัสดีค่ะ
ยังอยู่
นี่นะคะเขาตั้งกองฟอนไว้ตรงนี้เลยนะคะตรงกลางนี่เลย
คุณแม่ชี ได้วายชนแล้ว
คนเยอะทีเดียวค่ะ
ร่างกายไม่แน่นอน คุณแม่ได้แสดงแสดงธรรมเทศนาให้พวกเรา
ฮ้อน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 
รับทราบกัน
ฮ้อนขนาดเลยอีพ่ออีแม่
เอาแน่นอนไม่ได้ ถึงเวลาไม่อยากไปก็ก็ไม่จาก ไม่อยากจากก็ไม่จาก พอถึงเวลาแล้ว
ขอสิว่า
พวกเราสวดให้ ปัจจโยอารัมมณปัจจโย ทุกสิ่งทุกอย่างมีเหตุมีปัจจัย และด้วยบังเอิญคนที่อายุมาก ก็ไม่ได้บังเอิญคนที่อายุสั้นก็ไม่ได้บังเอิญ มีเหตุมีปัจจัยทั้งนั้น มีพลัง
นี่คนรวมกันที่นี่หมดเลยนะคะวันนี้
ทำไมคนเราเกิดมาอายุไม่เท่ากัน บางคนก็อายุมาก
หาเก้าอี้ก่อน
บางคนก็อายุสั้น
คนเยอะเลยนะคะ
บางคนก็อายุปานกลาง พระพุทธองค์ตรัสว่า คนที่อายุยืนยาวเป็นคนที่ มีเมตตา เมตตาสัตว์ช่วยเหลือสัตว์ไม่เบียดปานกลาง
นี่เขาอยู่นี่กันหมด
ไม่ใช่ว่า
นี่อยู่นี่กันหมดเลยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ให้มองกล้องไหมเนี่ย
<laughs> คนคนสวยก็ต้องมองดิ
มองกล้องหน่อย เอายูทูบเบอร์ดังเลยนี่
<laughs> ขอบคุณค่ะ
คนดูหลักแสนนะ
ขอบคุณค่ะ
มันสร้างสร้างประโยชน์ให้กับตัวเอง
<laughs> เราก็ดูไปเรื่อยๆแหละบางคลิปก็ไม่ค่อยมี สวัสดีค่ะ
จิตใจของเขา
มาดามเมืองโพธิ์ก็สิเขินจะหน่อยนะว่าคนเบิ่งหลายนะคะ
เราสู้ตัว
มาดูบรรยากาศนะคะ
งามความดีเป็นนิสัย
อ๋อเจ๊เปิ้ลสวัสดีค่ะ
สวัสดี
อยู่ดีไม่แห้งค่ะ
มาค่ะมาเลยค่ะคนเยอะแยะเลยมาลำไยเมื่อกี้เขาจีนะคะ
<laughs> เจ้าของร้านอาหาร ข้าวจี่บ่
จีเขาจีอยู่ตรงนู้น
โอ้ตรงโน้น
อยู่สุดเลย เขาจียาชีจ้า
ตรงสุดเลยเนาะ โรงทานมันบอกอ๋อค่ะ โอ้พ่อใหญ่เคนรอกับมานี่ใส่ละเมียเพิ่นบาดนี่ เออเมียเพิ่นอยู่ใส่ เอออยู่นั่นแหละ <laughs> ไปท่าสีหยังกุ๊กกลัวอยู่น่ะ อ่าโธ่ มาดูบรรยากาศนะคะ คือว่าคนมาเยอะทีเดียวนะมามาส่งครั้งสุดท้ายนะคะ นี่ เดี๋ยวขออนุญาตเดินดูรอบๆก่อนนะคะ โอ้ยใช้เมียเจ้าเด้ ฮะ ข้างหลังคุณบอก โอ้ยทีมเมียได้บาทนี้เนาะ เออทีมเมียก่อน อืม อ๋อ ฟังคุณบอก สวัสดีค่ะ มีแต่คนบ้านเราเนี่ยละ แมนบอมุมข้าวจี่ใช่ไหมอันนี้ค่ะคือมุมข้าวจี่เด้อ เออกำลังนะคะ สวัสดีค่ะ
ดูเยอะเหรอ
อืมจะน้อย
จะน้อย
จะขอเปจะน้อยค่ะ
พอเปอะ ลุยเยอะจะนอนในเบิดกูเบิดกุญใช่แล้ววะ
<laughs> ฮะ หมอหมออีบุญถือสิเนี่ยขอสักอันได้ไหม
เอาเอา
ขอบคุณค่ะนี่เป็นให้ข้าวจี่นะ
ไปแล้วตกกันมา
พอแล้วไม่เป็นไรเนี่ยแค่แค่นี้ก่อน กินแล้วก็ไม่ต้องห่อเอาไว้นี่ก่อน <laughs> ของกินเยอะแยะนะคะ อืมแอมละ อันนี้จะเป็นผัดหมี่นะคะ ส้มตำ สวัสดีค่ะ <laughs> อันนี้เป็นงานฌาปนกิจศพของแม่ชีนะคะ อ่า วัดเจดีย์นะคะ คนบ้านเราเยอะเลยค่ะ
ความมืดความเก่าความหลง เราก็จะไม่เป็นทุกข์ไม่เดือดร้อน ใจไปสู่สุคติเพราะว่าใจเรามีธรรมะใจมีพุทธะใจได้ เพิ่มเติมเคารพศึกษาขัดเกลาเรามีธรรมะ ถ้าหากว่าใจเรารู้รู้แจ้งในความเป็นจริงเห็นในความเป็นจริง รู้ด้วยแจ้งด้วยจิตด้วยใจ แล้วก็เปิดเปิดไฟแสงสว่าง พอเปิดไฟความมืดมันก็ต้องเป็นเยอะ
คลิปนี้ขอจบเพียงที่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมีต่อคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ความมืดจะหายไปง่ายๆเพราะว่ารู้แจ้ง